วันหยุดที่ไม่ได้หยุดนะคะ ตามเคยนะคะ หยุดงานที่ไรนะคะ ถ้าว่างนะคะ ก็จะไปหาแม่สามีนะคะ เรียนเสร็จแล้วเนาะ ก็ต้องแวะไปหาเขานิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็ทำชีสซูเฟล่นะคะ เสิร์ฟกับ ผักโขมนะคะ แล้วก็มีเอ่อ มะเขือเทศ แล้วเราก็แวะซื้ออะไรนะ ซื้อ ซื้อหน่อไม้ฝรั่งนะคะไป เออ ตอนแรกก็ซื้อไปไม่ได้คิดว่าจะแบบว่าเอาไปอยู่ในจานนั้น อาจจะเอากลับบ้านมาทำกับข้าวให้สามีอะไรอย่างนี้ แต่พอเห็นจานมันแบบว่าว่างเปล่า เราก็เลยอ่ะแบ่งใส่ ในการคลุกไปด้วย วันนี้นะคะเราก็ช่วยคุณแม่ทำนิดๆหน่อยๆเนาะ อันนี้ก็ตีไข่ขาวนะคะ เป็นส่วนผสมอ่าอย่างหนึ่งนะคะในชีสอ่าชีสอ่าซูเฟล่นะคะ นี่ อันนี้เราก็จะ อ่าย่างนะคะ ผักในกระทะรอนะคะ นี่ออกมาจากเตาแล้วค่ะทุกคน คือมันดีมาก สวยนะคะ แบบว่าคือ อร่อย เราจะบอกว่ามันมีความละมุน แล้วก็แบบว่าเค็มๆของชีสนะคะ นี่ผักโขมนะคะ ผักโขมที่แบบว่าไม่ได้ใส่แบบครีม heavy cream ลงไปเลยนะคะ ส่วนอันเล็กๆนี้จะเอากลับบ้านมาให้สามีนะคะทุกคน นี่ตอนนี้คุณแม่ก็เป็นฝ่ายจัดใส่จานนะคะเออตักเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟลูกสะใภ้ค่ะทุกคน ไปบ้านแม่นะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือแบบว่าไปนั่งคุยกันเมาท์มอยกันนิดนึง อย่างน้อยก็คือเราเรียนภาษาจบมาแล้ว แล้วก็เราไม่ได้ทิ้งเขาไว้เลยแบบว่าอ๋อพอฉันได้ประโยชน์จากเธอแล้ว ฉันก็ไม่ไปหาเธอแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่ใช่ก็ไปอัปเดตชีวิตกันนิดนึงกับแม่สามีนะคะ นี่ตอนนี้ก็แบบตักใส่จานทุกคนจะบอกว่ามันแบบ มันฟูดีมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ พี่ริจะพาทำนะคะ ทุกคน ขั้นตอนไม่ได้ยากเลยนะคะ คือทำง่ายมากๆ แล้วก็ส่วนผสมก็ไม่ได้เยอะนะคะ มีแค่แบบชีสนมเนย แล้วก็อะไรนะอ่าไข่นะคะ butter เออเนยเออ butter นั่นแหละ นี่นะคะ ถึงเวลาแต่งจานนะคะ ก็มาเลยชีสซูเฟล่แล้วก็ มันอ่ามันหน่อไม้ฝรั่งนะคะมะเขือเทศ แล้วก็นี่ผักโขม สีอาจจะไม่สวยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ lime หรือว่า heavy cream ลงไปเนาะ ก็จะเป็นผักโขมล้วนๆเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตกท้ายด้วยเค้กกล้วยหอมนะคะ พี่หลิทำแล้วก็เอาติดมือไปด้วยนะคะ กินกับชานะคะ นี่ ไปบ้านเขาเราก็ต้องซื้อดอกไม้ไปฝากเขาด้วยนิดนึงนะคะ ให้คนแก่ได้ชื่นใจเนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน จะมีดอกไม้ติดไว้ก็จะให้ใครดูล่ะอะซื้อไปฝากเขาดีกว่านะคะ แล้วเสร็จกลับมานะคะ มาถึงบ้านก็มากอดดอกไม้ตัวเอง แล้วก็ทำอาหารต่อค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย